วันนี้ เชฟแบงค์ เราจะมาทำ ขนมจีบกันนะคะ ขนมจีบกุ้งนะคะ นี่ดูความมุ่งมั่นตั้งใจ ซึ่งไส้เราก็คือ
แม่สวยงามดังดอกกุหลาบ
<laughs> นี่คือฝีมือนะคะ นี่เราได้หนึ่งซึ้งแล้ว เละมาก เหมือนแบบขยุ่มขยุ่มอ่ะ
ยุ่มอะไรกันเหมือนดอกกุหลาบหรือดอกทิวลิปกันทีเดียวเชียว
ดูเทคนิคการห่อ
นี่ไส้เน้นๆแล้วก็ห่อไม่ได้
นี่ไส้แบบทะลัก
นี่จับจีบ
จับจีบด้วยจับจีบนี่เป็นไง อุ้ยไส้ปูน โอ้โหแบบ มาเริ่มเป็นก้อนแล้วเริ่มก้อน ขนมจีบเราพร้อมจะลงแล้วลงนึ่งแล้ว อันนี้เป็นซึ้งสอง อันนี้เราทำ หน้าตาดีๆก็คือ Sirada เป็นคนทำค่ะ หน้าตาแย่ๆก็คือแบงค์ทำ
ดูก็รู้แล้วว่าอันไหนสวยอันไหนสวยฉันทำ
แทนขนมจีบออกมาแล้ว หน้าตาก็ไม่แย่นะ ตอนที่มันเปิดซึ้งมาใหม่ๆก็คือ มันมีความแห้งบนไอเนี่ยบนแผ่นเกี๊ยวอ่ะ
แข็งไปไง กรอบไป
ไม่รู้เหมือนกัน
มันนานไปไง
ก็เอาขึ้นเร็วนะ อ่ะลองค่ะ
อ้าวแล้วไม่เธอไม่กินอ่ะ
<laughs> หนูทดลอง
แข็งไปแล้วเนี่ยเนื้อแข็ง
ลองค่ะ เป็นไงคะ
พอกินได้
พอกินได้ <laughs>